คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจาก Your Beta Glucan และ Your Hawthorn โค คิว เท็น
อืม คือดี ดีนะเนี่ยที่ทำหม้อใหญ่ เพราะว่ากินกันทั้งบ้านแน่ๆนะครับ คลิปนี้เราอยู่ในซีรีส์ของไอเดียอาหารต้านมะเร็งอีกหนึ่ง อี พี นะครับ ผมเจอผู้ป่วยโรคมะเร็งหลายคนเลยนะครับ แอบมากระซิบบอกผมว่าเบื่ออาหารมากๆ แล้วก็อยากกินอะไรที่มันอร่อยๆแซ่บๆหน่อย มันกินแต่อาหารแบบจืดๆชืดๆ รู้สึกเครียดสะสมด้วยนะครับ ผมเลยจัดเมนูนี้ให้นะครับ นั่นก็คือแกงรัญจวนนั่นเอง ซึ่งแกงนี้เนี่ยเบสจริงๆของน้ำซุปนะครับ ก็จะทำมาจากน้ำพริกกะปิ ง่ายๆก็คือว่าเราทำน้ำพริกกะปิเหลือ แล้วเราก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรต่อ ไม่อยากจะกินแบบเมนูเดิมแล้ว เอามาทำเป็นแกงรัญจวนได้เลยนะครับ รสชาติอร่อย มีความเปรี้ยว มีความเผ็ด มีความเค็มๆหน่อย ปกติแล้วเขาจะใช้เนื้อสัตว์เอาไปตุ๋น แต่สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรวีแกนนะครับ ก็จะใช้ผักรวม แล้วก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังป่วยเป็นโรคมะเร็ง แล้วก็ต้องการอยากจะฟื้นฟูร่างกายของตัวเองนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ คนที่ไม่ได้ป่วยเป็นโรคก็สามารถทำเมนูนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันดีต่อสุขภาพ ดีต่อระบบลำไส้ แล้วก็อร่อยมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะต้มน้ำให้เดือดก่อน แล้วก็เราจะใส่หอมแดงลงไปเลยนะครับ ตามด้วยตะไคร้กระเทียมสับนะครับ ปกติแล้วสูตรนี้เนี่ยเราจะทำจากเป็นน้ำพริกกะปินะครับ แล้วก็ปั่นรวมกัน แต่ถ้าเราทำเป็นสูตรวีแกนเนี่ย แล้วก็บางคนไม่มีน้ำพริกกะปิ เราไม่ต้องเสียเวลาไปทำนะครับ เดี๋ยวเรามาทำคล้ายๆแบบแกงอ่อม แกงแคทั่วไปเลยนะครับ ก็คือจะใส่ผักทั้งหมดเนี่ยลงไปก่อน ให้เขามีความหวานจากหอมแดง มีความหอมจากตะไคร้นะครับ แล้วก็จะใส่กะปิเจลงไปด้วย เคี่ยวส่วนผสมก่อนสักแป๊บหนึ่งให้เขาเข้ากัน กะปิถ้าเกิดว่าเขาละลายยากนะครับ ให้เราตักน้ำซุป สักนิดนึงแบบนี้ก่อน แล้วเราก็ค่อยๆยีนิดนึงนะครับ ช่วยเขาหน่อย ตอนนี้น้ำของเราเดือดแล้วนะครับ ผมจะใส่ผักตามลำดับความแข็ง ถ้าใครมีผักอะไรเนี่ยเราสามารถใส่ได้เลยนะครับ จะเป็นบวบหรือว่าจะเป็นฟักทอง จะใส่แครอทก็ยังได้นะครับ แต่คือเราใส่ผักอะไรก็ได้ สูตรนี้เนี่ยผมใช้เป็นซูกินี่นะครับ ก็ใช้ประมาณนี้ ใส่ซูกินี่นะครับลงไปเลย แล้วผมก็จะใส่ข้าวโพดนะครับลงไปด้วย เป็นข้าวโพดอ่อน แล้วก็ตามด้วยเห็ดนะครับ เป็นเห็ดออรินจิ เห็ดชิเมจิ เห็ดเข็มทองนะครับ ใส่ลงไป เห็ดสามอย่าง แล้วก็ใส่ผักกาดขาวด้วยนะครับ ในสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรดัดแปลงนะครับ จากแกงรัญจวนปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่ใส่กันนะ ไอ้พวกมะเขือเทศอะไรแบบนี้ แต่ใครที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งอยู่ แล้วก็อยากจะได้ภูมิคุ้มกัน อยากจะเสริมไลโคปีนให้กับตัวเองนะครับ ใส่มะเขือเทศลงไปด้วย มันจะทำให้น้ำซุปเปรี้ยวขึ้นนิดหน่อย แล้วก็ได้สารไลโคปีนจากมะเขือเทศด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าผักเยอะมากๆเลยนะ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวเขาจะเริ่มงวดลง แล้วก็ผักมันก็จะยุบตัวลงไปด้วยนะครับ เราจะต้มทุกอย่างจนผักสุกดีนะครับ แล้วเราก็จะค่อยมาปรุงรสกันครับ ตอนนี้ผักทุกอย่างได้ที่แล้วนะครับ แล้วก็ซุกินี่ของเราก็สุกแล้ว ข้าวโพดเราก็ได้ที่แล้วนะครับ ใครชอบกินผักเปื่อยๆก็ต้มต่ออีกสักนิดนึง ผมว่าประมาณนี้กำลังดีนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาปรุงรสชาติกัน ผมจะใส่พริกขี้หนูนะครับ เป็นเอาไปปั่น ใครจะบุบก็ได้ ใครจะตำก็ได้นะครับ อันนี้ปรับได้ตามชอบเลย ความเผ็ดสามารถปรับได้ตามชอบเลยนะครับ ผมจะใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะครับ ใครที่ไม่ทานน้ำตาลหรือว่ากังวลเรื่องน้ำตาลไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ จริงๆแบบนี้ก็อร่อยแล้วนะ เหมือนแกงลาวแกงเปิดเลยนะครับ แต่มันจะออกความเป็นแบบน้ำพริกกะปิหน่อยนะครับ ก็ต้องมีความหวานนิดนึง มีความเปรี้ยวหน่อยนะครับ น้ำตาลเนี่ยดูเหมือนมันจะเยอะนะ แต่มันก็ไม่เยอะนะครับ เพราะปริมาณที่ผมทำเนี่ยมันประมาณสักสามถ้วยสี่ถ้วยนะ เราจะใส่ผักที่เป็นใบเขียวๆนะครับ ลงไปก็จะมีใบมะกรูด แล้วก็พระเอกของเรานะครับ ก็คือใบโหระพานะครับใส่ไปได้เลยตามชอบ ตอนใส่ใบโหระพาเราต้องเปิดไฟแรงหน่อยนะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะดำนะครับ โอเคครับ สุดท้ายเราก็จะปิดไฟนะครับ และเราก็จะใส่น้ำมะนาวคั้นสดลงไปเลย ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ
คลิปนี้เราได้รับการสนับสนุนจาก Your Beta Glucan และ Your Hawthorn โค คิว เท็น ครับ Your Beta Glucan ใช้สารสกัดจากยีสต์ธรรมชาตินำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่งแคปซูลมีปริมาณสารสกัดมากถึง สามร้อย มิลลิกรัม ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ให้ร่างกายต่อสู้กับเชื้อโรคเชื้อไวรัสได้ดียิ่งขึ้น มีทั้งหมด สอง ขนาดทั้ง สามสิบ แคปซูลและ หกสิบ แคปซูลครับและ Your Hawthorn โค คิว เท็น ที่รวมสารสกัดจากประเทศยุโรปและประเทศญี่ปุ่น มีประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจ หลอดเลือด ความดัน และคอเลสเตอรอล สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
มาครับ เดี๋ยวเรามาชิมแกงรัญจวนสูตรวีแกนต้านมะเร็งด้วยนะ เมนูนี้เนี่ย แหมเป็นเมนูที่ผมชอบมากๆเลยนะ แกงไทยที่มันแบบไม่ต้องใส่กะทินะครับ คือใครที่ไม่อยากกินมันๆ ไขมันเยอะๆจากกะทิเนี่ย การทำแกงไทยที่มันแบบเป็นน้ำๆและข้นๆที่ไม่ใช้กะทิเนี่ย เป็นอะไรที่ถูกปากผมมากๆเลยนะ แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนที่สูงวัยนะครับ สวสูงวัยหรือกำลังเป็นโรคอยู่ ก็อยากจะเลี่ยงไขมัน อยากจะเลี่ยงอะไรพวกนี้เนาะ การทำแกงแบบนี้เนี่ย กินกับข้าวสดน้ำร้อนๆนะ แซ่บมาก คนป่วยก็กินของอร่อยได้นะ คือดี ดีนะเนี่ยที่ทำหม้อใหญ่ เพราะว่ากินกันทั้งบ้านแน่ๆนะครับ อืม จะบอกว่าซูกินี่เนี่ย สูตรนี้เนี่ย แกงรัญจวนจริงมันไม่มีซูกินี่นะ แต่สูตรนี้เนี่ยมันเข้ากันนะซูกินี่อ่ะ ลองมาใส่ดูนะครับ ใครไม่มีซูกินี่นะครับ แล้วก็อยากจะประหยัดงบจะใช้เป็นบวบแทนก็ได้นะครับ อร่อยเหมือนกันนะ รสชาติมันใกล้เคียงกันมากเลยนะ บวบกับซูกินี่เนี่ย เวลามันต้มแล้วมันใสๆหน่อย แล้วก็กินแล้วมันแบบ เพลินอะกินง่ายมากๆแกงรัญจวนสูตรนี้นะครับ อยากจะให้ทุกคนลองไปทำมากๆครับ เพียงแค่เรามีน้ำพริกกะปิ หรือว่าจะเริ่มต้นจากเบสทุกอย่างแบบที่ผมทำแบบนี้นะครับ ก็รสชาติอร่อยไม่แพ้กับแกงลาวทางภาคอีสานเลยนะครับ แกงสูตรนี้เนี่ย ถ้าใครมีน้ำพริกกะปิเหลือ น้ำพริกกะปิวีแกนเหลืออะไรเงี้ย เราสามารถเก็บไว้แล้วก็เอามาต้มกับน้ำซุปนะครับ ใส่ตะไคร้หน่อย ใส่ใบมะกรูด ใส่โหระพาหน่อย แล้วมีผักอะไรที่เหลืออยู่ในตู้ เอามาใส่ได้เลยนะครับ มันอร่อยเหมือนกัน แล้วก็ปรุงรสมะนาวนะครับ ซีอิ๊วต่างๆ มันเข้ากันลงตัวมากๆเลยนะครับ สูตรนี้อยากให้ทุกคนลองไปทำทานกันนะครับ ใครที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งอยู่ แล้วก็ต้องการฟื้นฟูร่างกาย แล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพนะครับ การกินแกงที่มันเป็นแกงน้ำใส ที่ไม่ใช่แกงกะทิเนี่ย จะทำให้เราอ่ะกินง่าย ย่อยง่าย แล้วก็ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ทานน้ำตาล แล้วก็อยากจะงดแบบมากๆเลย เคสที่เป็นแบบหนักๆเลย ก็ไม่ต้องใส่น้ำตาล ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ผมบอกเลยนะว่ามัน work มากๆนะครับ สูตรนี้อยากให้ทุกคนลองไปทำดูนะครับ แกงรัญจวนเป็นแกงโบราณของชาววังของคนไทยนะครับ แล้วก็กำลังจะสาบสูญไปแล้ว ลองเอามาทำกันดูนะครับ ง่ายมากๆครับ หากใครชื่นชอบคลิปเมนูต้านมะเร็งแบบนี้ เพื่อนๆสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราไว้นะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยกด See First แล้วเพื่อนๆจะเห็นคลิปผมก่อนเป็นอันดับแรกเลยเวลาที่ผมอัพคลิปขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะมีเมนูต้านมะเร็งแบบนี้ให้กับเพื่อนๆได้ลองไปทำกันอีกนะครับ แล้วก็เป็นอาหารวีแกน plant-based ที่ทำจากพืชทั้งหมดเลยนะครับ ในช่องนี้เพื่อนๆสามารถติดตามได้เลยนะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ